สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา ล่าสุด เชฟโรเลตได้เปิดตัว Chevrolet Blazer EV รถสปอร์ตอเนกประสงค์ โดยไฮไลท์ของเจ้า Blazer EV ซึ่งเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้น คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพละกำลังและสมรรถนะ เพราะเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคให้ความสนใจเป็นอันดับแรก ไม่แพ้เรื่องของดีไซน์และราคาเลย สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Blazer EV จะให้กระจังหน้าแบบสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบเก้า นิ้ว ในขณะที่รุ่น อาร์ เอส จะดุดันยิ่งขึ้นด้วยกระจังหน้าสีดำ และล้อแม็กขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ในส่วนรุ่น เอส เอส รุ่นสูงสุด ซึ่งให้หลังคาสีดำกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ในส่วนชุดไฟหน้าจะเป็นแบบ แอล อี ดี ซึ่งมีจุดเด่นที่โลโก้ที่แปะไว้บริเวณด้านหน้าตัวรถ สามารถเรืองแสงขึ้นได้เมื่อผู้ขับขี่เดินเข้าหาหรือออกจากตัวรถ และยังมีฟังก์ชันขณะแสดงการชาร์จไฟผ่านไฟหน้าที่มีเส้นวิ่งเป็นจังหวะเพื่อให้รู้ว่ารถกำลังถูกชาร์จไฟอยู่ด้วย ส่วนภายในห้องโดยสารของ Blazer EV ก็จะมีลูกเล่นให้มาเยอะเหมือนกัน โดยจะเป็นเบาะนั่งสีแดงหรือสีน้ำเงิน ตัดกับสีเส้นด้าย เดินตะเข็บเพิ่มความสปอร์ต หรือจะเป็นในรุ่น เอส เอส ที่ตกแต่งภายในด้วยโทนสีแดงและสีส้ม มาพร้อมกับพวงมาลัยดีไซน์ท้ายตัด และช่องลมทรงกลม ที่มีอารมณ์ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น อีกทั้งเบาะนั่งยังสามารถปรับแรงลมที่เป่าออกมาได้อีกด้วย ในด้านสิ่งอำนวยความสะดวกจะมาพร้อมหน้าจอขนาด สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้ว ที่มาพร้อมกับระบบ จี เอ็ม Super Cruise ทำหน้าที่คอยช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่อยู่ตลอดเวลา และอีกสิ่งหนึ่งที่ Chevrolet Blazer EV มีความแตกต่างจากรถยนต์รุ่นอื่นๆ คือจะไม่มีสวิตช์หรือปุ่มกดเพื่อเริ่มการทำงาน โดยผู้ขับขี่นั้นสามารถเปิดการใช้งานและขับขี่รถได้ โดยการเหยียบแป้นเบรกเพื่อเป็นการเรียกให้ตัวรถพร้อมใช้งาน และสามารถขับขี่ออกไปได้เลย ส่วนในด้านขุมพลังของ Chevrolet Blazer EV ได้ติดตั้งมอเตอร์ที่ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า หรือ สี่ร้อยสิบห้า กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นิวตันเมตร สามารถทำความเร็ว เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา สี่ วินาที ส่วนการชาร์จไฟนั้นถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับการชาร์จกำลังไฟเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ ไปจนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลวัตต์ และพร้อมสำหรับการชาร์จเร็วด้วยกระแสไฟตรง ดี ซี Fast Charge เลยทีเดียว สำหรับราคาจำหน่าย Chevrolet Blazer EV จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ ถึง หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท จนถึง สองล้านห้าแสน บาท และคาดว่าจะเปิดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบสาม หรือช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีหน้านั่นเองสำหรับตลาดเมืองไทยนั้นทางเชฟโรเลตได้ยกเลิกการผลิตและการจำหน่ายไปแล้ว ถ้ามีความสนใจในรถรุ่นนี้ และอยากเป็นเจ้าของคงต้องพึ่งพาผู้นำเข้าแบบอิสระครับ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ